กับแม่ก็มีอยู่สองใบเท่านั้นนะคะก็
พอ
เดี๋ยวเราจะพอดูกูรูก็จำไม่ได้เหมือนกัน
กูรูก็บอกประมาณเนี้ยปี
นำปีเลยใช่ก็
ดีเหลือเกินอืมเท่เขาบอกว่าถ้าพี่อุ๊ไม่เอานะมีคิวอีกสิบคน
ฮัลโหลกลับมาพบกับเพื่อนอีกแล้วนะคะวันนี้ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นตามคลิปเอ้ยทำตามปกคลิปด้วยนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะที่ทุกคนเห็นนะเนาะวันนี้ก็จะมาในโหมดของ Hermes แต่เป็นรุ่น So Black เพื่อนกับแม่ก็มีอยู่สองใบเท่านั้นนะคะก็
พอ
เดี๋ยวเราจะพอด้วย full stop ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะที่มาที่ไปแล้วก็ทำไมถึงเลือกเป็นสองใบนี้เนาะ
อืม
ก็ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ไปช่องเพื่อนด้วยนะคะไปไปฟังกันงั้นเรามาเริ่มที่ใบของเพื่อนก่อนดีกว่าเนาะ
อืม
ก็คือใบนี้อันนี้ นี่
แทนแทนแท
แทนแทนมีมี
น
sound effect ด้วยนะคะทุกคนนี่อันนี้เป็นเคลลี่นะคะเป็นเคลลี่ ไซส์สามสิบห้าใช่ไหมมันมีสามสิบ่ห้าหนัง box
หนังบ็อกซ์ใช ใช่ อ่า
แล้วก็ที่เป็นความพิเศษของเคลลี่ใบนี้ก็คือตัว buckle อะตรงเนี้ย
ทุกอย่างเป็นสีดำหมด
ทุกอย่างเป็นสีดำหมดนี่ตรงนี้นี่เห็นไหมเนี่ยมันเป็นรุ่น
อืม
So Black ซึ่งคือเพื่อนอะไม่มั่นใจแล้วก็ไม่แน่ใจก็ถ้าผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะคะคือเขาบอกว่า collection So Black ที่ออกมาเนี่ยเหมือนทำนองว่าจะเป็นการไว้อาลัยหรือรำลึกถึงแล้วก็ นึกถึงเออเจ้าของ Hermes แต่เพื่อนไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือไม่ก็คือถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงขอขอโทษด้วยแต่ว่า
เจ้าของ อืม แล้วก็ใครถ้าใครทราบ
ใช่ถ้าใครทราบจริงๆก็คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยเนาะแต่
บอกมาด้วยใช่เราจะได้ไม่จำอะไรผิดผิด
ใช่แต่ถ้าถ้าจะจำไม่ผิดแบบคล้ายๆคลับคลาจะเกี่ยวกับประมาณนี้เนาะ
อืม อืมฮึ
แต่เราพยายาม search หาแล้วก็หาไม่เจอเนาะแล้วก็พยายามถามกูรูกูรูก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ กูรูก็บอกประมาณเนี้ยว่ารำลึกถึง
แต่ว่าคือไม่คือกูรูจำไม่ได้เหมือนกันว่าประมาณไหนแต่ว่าเขาก็จำได้คล้ายๆกับเราว่าเออเป็นการรำลึกถึงแล้วก็ไว้อาลัยให้กับเจ้าของอะไรประมาณนี้เนาะ
อ่า ใช่ เจ้าของ อืมฮึ
อ่ะเรามาพูดถึงกระเป๋าใบนี้
ตอนแรกใบเนี้ยแม่จะไม่เอาเพราะมันเป็นหนังบ็อกซ์เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นริ้วรอยง่ายมากเขาบอกมี
อืม ริ้วรอย
มีรู้หรือเปล่าว่าไอ้ริ้วรอยนี่แหละมันคลาสสิกคลาสสิกแล้วโอ้ยดิฉันก็นะเหนื่อยเหนื่อย
นี่ อืม คือเรารู้สึกว่ามันมันเท่อะความเป็นหนัง
อ่าใช่ใช่
box อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่างที่บอกมันก็มีความแบบ เออลำบากในการใช้นิดนึงนี่เห็นไหมทุกคนดูข้างใน
อืม
เยินมาก
เยินมากเล็บเล็บข้าวของใส่เข้าไปมันก็จะเป็นรอยอ่ะ
เล็บทุกอย่างเนี่ย คือถ้าใช้ก็คือต้องทำใจแน่นอนอะว่ามันจะต้องเป็นรอยแน่ๆคือหนัง
ใช่ใช่
box ยังไง ต่อให้ใช้ระวังให้ตายยังไงก็เป็นรอยเออ
ใช่ใช่ใช่เขาบอกไม่ต้องสนใจ
ใช่
อ่าแล้วก็ตอนที่ได้มาเนี่ยนะราคาดีมาก แล้วแม่บอกเลยนะคะว่า Kelly So Black จะไม่มีสายนะ
อืม
แล้วก็หูตรงเนี้ยเขาก็จะมีแค่หูเดียวเหมือนกับกระเป๋าเอ่อ Kelly Vintage
อืม
รุ่นวินเทจนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือบอกไว้เลยว่า Kelly So Black จะไม่มีสายสะพายอ่าเนี่ยแหละค่ะ
ไม่มีสาย ใช่คือที่แม่บอกอะหูหูเผื่อเดี๋ยวใครไม่เข้าใจ
ค่ะ
เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกเกี่ยวกับกระเป๋าเคลลี่ให้ดูอีกทีนะก็รอติดตามนะคะ
อ่า
แล้วก็กดไลค์กันเยอะๆนะคะ ถ้าคลิปนี้ทะลุแสนห้าวิวเดี๋ยวเรามาทำให้ค่ะ
อืม อ่าใช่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 
<laughs> นั่นแหละคือคืออย่างที่บอกอะตรงเนี้ยถ้าสมมติว่าเคลลี่ที่มีสายเขาจะมีเหมือนกระเป๋าเหมือนหูเพิ่มมาอีกอันนึง เพื่อที่ว่าเราจะได้มีคลิปอะ
ใช่ ไม่คล้อง
คลิป ไปคล้องไว้สำหรับสะพายเออ
สะพายอ่าเพราะฉะนั้นจำไว้เลย
นั่นแหละเดี๋ยวเอาไว้ค่อยทำ full review เนอะ
อ่าจำไว้เลยนะคะว่า So Black
So Black ไม่มีสาย
Kelly ไม่มีสายแล้วก็ Kelly ของ So Black เนี่ยจะผลิตมาไม่มียี่สิบห้าจะมีไซส์ยี่สิบแปด สามสิบสองและสามสิบห้าแล้วก็จะมีหนัง
สามสอง ใช่
box กับหนังจระเข้
ใช
อ่าก็ป่ระมาณนี้นะคะ อันนี้ Kelly ค่ะ
นี่ชอบมากเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นแบบหนังโทโก้แล้วทำออกมาเป็นหนังเป็น So Black อาจจะไม่สวยถ้าพอเป็นหนัง
มันไม่เท่เนาะ
box อะแล้วทำเป็น So Black ออกมารู้สึกว่าแบบเออมันเท่อะมันแบบ
มันเท่มันเข้าอ่ะ มันเข้ามาก
เออมันเข้ามาก มันดูแบบมีสไตล์อะเนี่ย
นี่ถ้าไม่ซื้อนะเสียใจเลยนะเพราะเขาไม่ยอมเขาบอกไม่รู้ล่ะ
จริง ไม่ยอมยังไงก็ต้องได้อะ
ลูกจะเอาอ่ะ ก็เราก็อ่ะ
เนี่ย
โอเค
แม้กระทั่งถุงก็เป็นสีดำทุกคนนี่ถุงถุง Hermes นี่
ใช่ เท่มาก มันดำปี๊ดดีเหลือเกิน
ดำปีเลยใช่ก็
อืมเท่
ก็เป็นรุ่นรุ่นนั้นไปเลยคือถุง Hermes ก็เขาก็จะเปลี่ยนไปตามแบบระยะเวลาของการเวลาเขาเหมือนกันเนาะ
ใช่อุ้ย นั่นด้วยนะคะ ลูกกุญแจ
ใช
ก็เป็นสี่ดำ เดี๋ยวรอแป๊บนึง หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนะคะ
เออใช่ลูกกุญแจ
เดี๋ยวเอาลูกกุญแจมาให้ดู
นี่อยู่นี่ปะโอเคค่ะ
อยู่ใน
เมื่อกี้แอบไปเอาลูกกุญแจมาคือลืมกันทั้งคู่เลย
อืม
เนาะนี่อ่ะ อันนี้เป็นของตัวใบเคลลี่นะคะ ทุกอย่างก็คือเป็น So Black นี่ให้ดู
ดำหมด
ดำหมดเลย นี่ลูกกุญแจก็ดำแบบ So Black เท่มากทุกคน แล้วก็
แต่จะไม่ห้อยค่ะ เพราะว่าแม่กลัวไปข่วนข่วนหนัง
นี่ ตัวแบบ ตัวกุญแจเองก็เป็นสีดำนี่
ก็เลยเก็บเก็บไว้เลยไม่ได้
เท่มาก
ไม่ได้เอ่อไม่ได้ห้อยไว้
ไม่ได้ห้อยไว้
เพราะกลัวว่าเวลาเดินเนี่ยมันจะแกว่งไปแกว่งมา
เนี่ยเพราะ มันจะแกว่งแล้วข่วน
แล้วมันข่วน เพราะเคยทำมาแล้ว แล้วกระเป๋าเป็นรอยหมดเลยก็เลยต้องเก็บไว้
ใช่
อ่า นี่แหละ อันนี้ก็คือ
เก็บกรุลูกกุญแจทั้งหลาย
ของเคลลี่นะคะ
ใช่อันนี้เป็น So Black Kelly มาเราไปต่อของแม่
So Black Kelly อ่ะ ต่อมาของแม่ นี่นะคะ เอ๊ะ อันนั้นเป็นของลูกเหรอจ๊ะ
อ่าใช่อันนี้ก็ของลูกเหมือนกัน
เอาเหรออ๋อตาย นี่เพิ่งรู้ตัวนะคะเนี่ย อืม
อันนี้ก็ของลูกเหมือนกัน
อันนี้ นี่ค่ะ เป็น Birkin สามสิบนะคะ
อันนี้ถ้าบางคนอาจจะเห็นเราถือแล้วนะ
อ่า เป็น
ในไอ จี
เป็นหนังแมทนะคะแล้วก็
หนัง matte ให้ดู อืม
ทุกอย่างก็เป็นสีดำเหมือนกัน
อันนี้หนัง matte
อืม
อันนี้ไซส์อะไรคะแม่
อันนี้สามสิบค่ะ
สามสิบ
แล้ว Birkin เนี่ยจะมีแค่สองไซส์ คือสามสิบกับสามห้า เพราะเออศึกษามาจากกูรูนะ ที่เขาเขาบอกแม่มานะ เพราะแม่ก็อยากรู้ว่ามันมียี่สิบห้าไหม เขาบอกว่าตอนช่วงนั้นน่ะไซส์ยี่สิบห้าเนี่ยไม่เป็นที่นิยมเลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะไม่ได้ผลิตนะคะไม่
อืม ผลิต
ทุกหนังด้วยนะ คือคนจะไม่ค่อยนิยม เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะผลิตแค่สามสิบกับสามสิบห้า
ใช่
และใบนี้นะ
ว้าว
บอกเลยนะ ตอนแรกแม่ก็จะไม่เอา
ใช่
เขาบอกว่าถ้าพี่อุไม่เอานะ
นี่ให้ดู
มีคิวอีกสิบคนรออยู่ แต่ผมอยากให้พี่อุมี เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันเหมาะกับพี่ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า อืม เอาก็เอาน่ะ แล้วก็ราคาตอนช่วงที่เขาออกมาใหม่ๆเนี่ย ราคาดีมากอู้ตอนนี้ราคามันไปไหนแล้วไม่รู้
อืม
แล้วก็ไม่คงจะไม่มีผลิตอีกแล้วอะแม่ว่านะ มันจะผลิตอยู่ช่วงนั้นน่ะที่เขาลำลึกระลึกอะไรทั้งหลายอะค่ะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเลยบอกเลยนะคะ
อ่ะ
สองใบเนี้ยรักมาก เพราะว่ามันทุกอย่างเนี่ยมันดำ มันดำปี๊
เนี่ยเนี่ยตัวตัว buckle ก็เป็นสีดำแม้กระทั่งตัว
จริงๆเนี่ยดูสิ อืม กุญแจ
buckle ข้างล่างตรงเนี้ยก็เป็นสีดำ
อืมเนี่ยมันน่ารักตรงเนี้ยเท่มาก
แล้วก็ จะอธิบายให้ฟัง
อืม
จากที่ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่เพื่อนเคยอธิบายเกี่ยวกับลายกระเป๋าก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ นี่อันนี้เป็นกระเป๋าลายสี่เหลี่ยมเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมตรงนี้ ไม่รู้คนเห็นกันหรือเปล่านะในคลิป
อืม
ก็คือเป็นรุ่น alligator ซึ่งเป็นสเกลหนังสเกลใหญ่
ใช่
เป็นคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นหนังสเกลหนังจระเข้ที่เป็นสเกลใหญ่อ่ะเออ
ใช่ใช่ใช่
นี่ให้ดูมันใหญ่อย่างไรนี่มันจะเป็นอย่างนี้
อืม
คือซึ่งบางใบอ่ะมันจะแบบเล็กแบบเนี่ยข้างๆอย่างเงี้ยเห็นไหมแต่อันเนี้ยจะเป็น alligator มันก็จะเป็นหนังลายใหญ่ตรงนี้
แล้วก็เท่มาก
นั่นแหละ
เพราะว่า matte เนี่ยมันจะมาเข้ากับ So Black ไงอะไรทุกอย่างที่เป็นสีดำเท่จริงๆและแม้แต่เนี่ยเหมือนกัน
อืม เหมือนกัน
กุญแจก็เป็นสีดำ
ลูกกุญแจ นี่
คือทุกอย่างเป็นสีดำหมด ลูกกุญแจข้างในดอกกุญแจสิไม่ใช่ลูกกุญแจ
ก็เป็นสีดำดอกกุญแจ
ก็เป็นสีดำ
ซึ่ง
ดูสิคะความที่แบบเขาละเอียดมาก
เอาออกมายากมาก
คือในเมื่อ So Black แล้วทุกอย่างก็ต้องสีดำหมด
อืม
มันเท่ตรงนี้ ถ้าไม่ซื้อคือเสียใจ
ใช่ เสียใจมากบอกว่าถ้าใครเอาไปขายจะโกรธมาก
ทั้งสองใบเลย
จะตีคนนั้น
ใคร เอ๊ะ ใคร ใครจ๊ะ อืม
<laughs> ไม่มีหรอกเพราะว่าเราก็เราเพราะเราก็บอกแล้วว่าไม่ให้ขายเพราะเรารู้สึกว่าเออเราก็มีแค่สองใบเอง
ก็มีอยู่กันแค่สองคนแม่ลูกใคร อืม
แล้วก็เป็นอะไรที่น่าเก็บ
ใช่ใช่
แล้วก็มันใช้ได้ตลอด
ใช่
แล้วก็ใส่เสื้อผ้าง่ายด้วยเออ
อืม มันก็ได้ด้วยกันสองคนแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
ตรงเนี้ยเราก็เลยจะเอามาให้ทุกคนรู้นะคะว่าเรามีประมาณนี้ ก็คือมีแค่สองใบ
ค่ะ
ก็ใบหนึ่งจระเข้ อีกใบหนึ่งหนังบ็อกซ์ เพราะว่าราคามันก็นะ อย่างว่าถึงแม้ว่าจะได้มาราคาดี แต่มันก็แพงอะค่ะ
อืม
อ่า นี่แหละ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยบอกเลยว่า
ใช่ก็
เป็นสิ่งที่รักมากค่ะสองใบนี้รักจริงๆนะคะค่ะ
อืม ชอบชอบทั้งสองใบนี้ก็ถ้าใครกำลังแบบว่าลังเลใจในการซื้อกระเป๋า So Black ของ Hermes ก็ซื้อเลยค่ะ เชียร์มากเพราะว่าชอบ
อืม แล้วแม่จะบอกนะคะเทคนิคอีกอันหนึ่งนะซึ่งแม่เอ่อทราบมาด้วยที่เคลลี่อีกอันหนึ่งนะคะที่ไม่มีสายสะพายคือเคลลี่อะไรรู้ไหมคะเคลลี่หิมาลายาฝังเพชรไม่มีสายนะคะจำไว้ค่ะ
แต่แต่บอกก่อนนะว่าเราไม่มี
เราไม่มีเราไม่มีศึกษาเฉยๆเพราะว่าอยากรู้ไงว่ารุ่นไหนที่ที่เคลลี่เขาไม่มีสายก็คือรุ่น
เราไม่มี เออ
So Black กับรุ่น
ฮิมาลายาฝั่ง
ฮิมาลายาฝังเพชรแต่ถ้าไม่ฝังเพชรนี่มีสายนะคะ
มีสาย โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเพื่อนจะไปลองหารูปกันมาดูเนาะว่าแบบเออที่เพื่อนถือมาเนี่ย ใส่กับ outfit อะไรไว้บ้างเนาะแต่ที่ถ้าแบบที่มั่นใจมากๆใน Instagram ที่มีก็คือจะมีใบนี้แน่นอนที่เพื่อนถือ แต่คุณแม่จะมีทั้งใบนี้และใบนี้ แต่เพื่อนอาจจะไม่ได้ว่าเพื่อนเคยถ่ายรูปถือใบนี้ไว้หรือเปล่า
อืมหือ
ก็เดี๋ยวลองดูเนาะอันเนี้ยรู้สึกว่าใช้ง่าย ใช้ง่ายแล้วก็ ใช้คล่องเพราะมันมีฝาปิดใช่ไหมแต่อันเนี้ยจะจุของได้มากกว่าใบนี้ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น
อืม
Birkin แล้วก็ไม่ต้องระวังมาก เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นหนัง
อืม
box
อืมเป็นริ้วรอยง่าย
เออเป็นริ้วรอยง่าย
อืม
เนาะ
จ้ะ
ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมา อย่าลืมคอมเมนต์กันมา อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าคลิปนี้ขอสักแสนห้าวิวเนาะถ้าครบหรือเกินนะ เพื่อนจะมาทำ full review ของกระเป๋าเคลลี่ทั้งหมดที่เพื่อนมี
อืม
ก็จะอลังการขนาดไหนก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่องเพื่อนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย